อยู่ด้วยอ่ะ อยู่ด้วยตรงนี้นั่งนั่งตรงนี้นะนั่งตรงนี้นะ นั่งกับแม่ตรงนี้นะ ถามมะเหมียวถ่ายยังมะเหมียวถ่ายแล้ว สวัสดี เอฟ ซี สิลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี จ้ะ โอ้สวัสดีครับเก้าล้านครับ เก้าล้านครับ นี่มาดูมาดูนี่ลูกมานี่ ดูเลย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านและผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องแมวจรนอนกระบี่ อ่า เมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานก่อนแม่ต้อย แม่ต้อยก็ ที่เรารู้จักดีก็คือแม่ใหญ่ต้อยคนดีศรีธัญญา อ่าช่องแม่ใหญ่ต้อยคนดีศรีธัญญานั่นเองนะคะได้ส่ง ไทลินอลมาให้สองปุกสองกระปุกใหญ่นะคะ มาถึงเมื่อวานก่อน เพิ่งได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปวันนี้เนาะพร้อมกับ เอฟ ซี ใจดีจากทาง จันทบุรีค่ะ ซึ่ง เอฟ ซี ใช้ชื่อว่าคุณดาวนะคะ อ่า เก้าล้านโอ้โห ซูมเก้าล้านหน่อยสินั่น แย่งซีน เก้าล้านครับ ได้ส่งของของกินมาให้นะคะ ส่ง ก๋วยเตี๋ยวผัด จากเมืองจันทร์นะคะ ไม่ได้กินนานมากแล้วเนาะ <laughs> แล้ว มีอะไรอีก โอ้โห มี วุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้น อ้าวไปสำรวจ มีวุ้นเส้น แล้วก็มี พวก อาหารกระป๋องนะคะ มี ปลากระป๋อง แพ็คหนึ่ง กุนเชียงปลา อันนี้ของโปรดเลย มะเหมี่ยวชอบกินไหม <laughs> ชอบเหมือนกันกุนเชียงปลา อ่า เป็นกุนเชียงปลาสลิดแท้นะคะ สวัสดีค่ะเอฟซี
พักรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้ทักทายกันไป
มีพนักงานขนส่งสินค้า ได้นำ
พอทีนี้นับร้านอยากมีส่วนร่วม
สินค้า จากผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่ต้อย แม่ใหญ่ต้อย คนดีศรีธัญญาชาแนล
นับร้านอยากมีส่วนร่วมนะคะ สวัสดีเอฟซีลูก
มาส่งอีกหนึ่งชิ้นค่ะ
สวัสดีผู้ใหญ่ใจดี อืม มาคุยต่อ คุณคุณแม่ต้อยนะคะ ได้มอบ ไทลีนอลนะคะ มาให้สองกระปุกด้วยกันนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังส่ง เอ่อ เออ มันชื่ออะไรช่างมันเถอะเนาะ อ๋อ มันมีภาษาไทยอยู่ ยูจิก้า Herbal Mouth Spray ผลิตจากสมุนไพรหลากหลายชนิด ก็คือสเปรย์พ่นคอนั่นเองมาให้ถึง ห้ากล่องด้วยกันนะคะ สเปรย์พ่นคอค่ะ คือนี่แบบเหมือนมานั่งในใจอะรู้ รู้ได้ยังไงว่ากำลังขาดกำลังของขาด เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ต้อย ขอบคุณแม่ต้อยและครอบครัว จากช่องแม่ใหญ่ต้อย คนดีศรีธัญญาค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี จากจันทบุรีนะคะ ที่ใช้ชื่อว่าคุณดาว ผู้ใหญ่ใจดีจากจันทบุรี ได้ส่งของกินมาให้นะคะ ก็จะมีกุนเชียงปลา แล้วก็เครื่องกระป๋องเนาะ พอยังชีพได้หลายวันนะคะ แล้วก็ปลากระป๋องมาแพ็คนึง อันนี้คือ โหยคิดถึงบ้านอะมะเหมี่ยว เดี๋ยวก่อนไปคุยเรื่องอื่น ขอบคุณมะเหมี่ยวด้วยนะคะเดี๋ยวลืม ขอบคุณน้องมะเหมี่ยว อ่า ที่เป็นตากล้องถ่ายคลิปให้นะคะ เป็นน้ำพริกกุ้งเสียบเจนุจันทบุรีนะคะ แล้วอันนี้ก็คือ เรื่องเรื่องมองไม่เห็นเนาะ นี่ต้องประมาณนี้ น้ำพริกปลาป่นเจนุสองกระปุกด้วยกัน ที่คลุกข้าวร้อนๆกินอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็มีถั่วเขียว น้ำตาลนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำตาล น้ำตาลอ้อยนะคะ วุ้นเส้นจำนวนหนึ่ง วุ้นเส้นยำใส่น้ำปลา กับพริกป่นจบ <laughs> นอกนั้นไม่มี ไม่มีอะไร ก๋วยเตี๋ยวจากเมืองจันทร์น้ำผัดสูตรเข้มข้นค่ะ กี่ปีแล้วนะ ยี่สิบปีได้แล้วนะคะ ที่ไม่มีโอกาสได้กิน ต้องขอบคุณมากๆเลย ผู้ผู้ใหญ่ใจดี คุณดาวจากอำเภอเขาคิชกูฏจันทบุรีนะคะ มายและครอบครัวรวมถึงน้องแมวจร ยี่สิบเอ็ดชีวิต ขอบคุณมากๆ เมื่อกี้ดำนินเห็นแวบๆ ไปทางไหนแล้ว ขอบคุณเอฟซีสิคะ
เดินเข้าห้องไปแล้ว
คนสวย อันนี้พันธุ์วิเชียรมาศนะคะ วิเชียรมาศ และก็ต้องฉีดวัคซีนแล้วนะคะ สามตัวน้อย เอ่อ โชคดี มีทรัพย์ แล้วก็นับล้าน มีนับล้าน นับล้านคะ คุยกันหน่อยสิ คุยกันหน่อยสิ อ๋อ น่าจะไม่สบอารมณ์ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็กด อ่า subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย ไม่ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีสุขภาพจิตใจร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้รวมถึงสิ่งของนะคะ และก็อาการของดำนินของน้องดำนินหลังจากทำหมันแล้วนะคะ ก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ลดความก้าวร้าวลงเยอะ ถึงพี่น้องจะขู่เขาเขาไม่ขู่เขาเขาเขาไม่ตอบโต้ ก็คือว่าเขาก็ชอบที่จะออกมาเล่นกับพี่น้องนะคะ ยังไงต้องขอบคุณมากๆ ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี ขออนุญาตไป เอ่อ กินข้าวร้อนๆคลุกกับน้ำพริกกุ้งเสียบแล้วก็ปลาป่นนะคะ
เมื่อวานบ้านทะเลมีฝนตกลมแรง อากาศเปลี่ยนยังไง เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝากทุกท่านอุดหนุนกระเป๋าผ้าเพ้นลายแมวจรกระบี่ และช่วยอุดหนุนฝีมือของน้องมะเหมี่ยวด้วยค่ะ ไว้มาพบกันใหม่ ขอบคุณสวัสดีค่ะ